โอเคก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Simple Plane ใช่เราจะมาเล่นเกม Simple Plane ได้คำพูดมาจากคนอังกฤษ <laughs> ความฉลาดอังกฤษนี่เท่ากับศูนย์ <laughs> ก็รู้บ้างแหละ แต่ภาษาอังกฤษบางอันก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่น 787-9 China Airlines รู้วิธีบินแล้ววิธีบินก็คล้ายๆกับ 747 อันนั้นอะเคยทำมาแล้ว ใน EP ที่ 10 ใช่เหรอ <laughs> นี่มันทุ่ม 37นะ วันหนึ่งกูก็ลงคลิปประมาณ 2-3 คลิปแหละ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจ787โดนยิงแล้วมันก็ไม่เป็นไรนะก็แค่ด้านหน้ามันหายไป <laughs> ส่วนหัวมันหายไปแต่ส่วนกลางๆหลังๆอ่ะ มันยังรอดอยู่ เคยให้โดนละ <laughs> แต่ว่ามันค่อนข้างจะเลี้ยวยากนิดนึง มันเลี้ยวยาก เกือบจะตกก็มี <laughs> ปีกเกือบ คือแบบ ปีกจะแตะน้ำอีกแล้ว แต่ว่ายังลอยมาได้ เครื่องนี้ก็ต้องทำวิธีเหมือน 747 อะไรนะ อะไรวะไทยทาโก้อะไรวะ อะไรไม่รู้อะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน ไปดูคลิปที่ EP ที่ 10 ตอนท้ายๆอะ ทำไปแล้ว คลิปที่ 2 นี่ทำดึก คลิปที่ 3 นี่ดึกกว่านี้อีก คลิปที่ 3 นี่ตี 1ตี 2ตี 3 <laughs> บอกเลยว่าใครดูทันนี่ถือว่าเป็นเด็กที่ เป็นคนที่แบบ เป็นคนนอนดึกหรือว่าเป็นคนแคสเกมดึกๆอะไรประมาณนั้นอะ ส่วนใหญ่คน cast เกมอะเขาจะ cast ประมาณ ดึกๆอะ ประมาณ คนอื่นก็จะประมาณ 2-3 ทุ่มใช่ไหม บางคนก็ตี 1ตี 2บางคนก็ ประมาณเที่ยงคืน บางคนก็ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ มีเยอะมาก บางคนตี 5ก็มี ว่าไม่มีแล้วมั้ง <laughs> ตี 5นะมันก็เวอร์เกิน เราจะทำการถอยหลังก่อน เพราะรันเวย์มันไม่พอ รันเวย์มันสั้น เราต้องปรับแฟบลงด้วย แล้วก็ขับได้เลย ไอที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะ รู้สึกเริ่มง่วงแล้ว รู้สึกเริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้ว ก็เลยเงียบๆไว้ก่อน คลิปนี้ไม่ได้ทำยาวหรอก เพราะว่าแค่มาทำให้ดูเฉยๆว่า787ก็พังได้ 747ก็โดนนะ 747สีส้ม แต่ไททาโก้ อะไรสักอย่างนึงอะยังไม่โดน มันก็น่าจะเหมือนกันแหละ แต่787ยังไม่ลองเลย 787อันเนี้ย เสียมาแล้ว นี่เห็นป่ะ ช่วงหัวมันจะหายไป แต่ช่วงหลังๆนี่ไม่หายแล้ว ช่วงหลังๆกลางๆ อุ้ย ลอยได้เฉยเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาถ่ายดูเฉยๆว่า787ก็โดนได้ ทุกลำมันโดนได้หมดแหละ รถก็โดนได้นะ แต่ว่าต้องรถแบบออฟโรดอะ <laughs> เพราะทางมันโคตรฮาโลโหดเลย เทสลายังแบบทำยังไม่รอดเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย